สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมนะฮะผมเน็ตนะครับผมนะฮะตอนนี้นะครับเราก็จะ เอารถไปส่งให้ลูกค้านะครับผมนะฮะ ซึ่ง ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับผมลูกค้าเข้ามาดูแล้วประทับใจมากนะครับ นะฮะ ตอนนี้นะฮะเป็น อีซูซุ นะฮะปี 2018 นะครับผม ลูกค้าเห็นแล้วนะฮะประทับใจมากนะครับเดี๋ยววันนี้ ลูกค้า จะอยู่ที่บ้านรอนะครับผมแล้วก็ ผมก็จะเดินทางไป นะครับกับทีมงานนะครับผม
Okay.
นะฮะ รถสภาพสวยมากนะครับผม ราคาขายนะครับผมจากราคาอยู่ที่ 525,000 บาทนะลดให้ลูกค้าไปเลยนะฮะเหลือเพียง 500,000 กับ 5,000 บาทนะครับเราแถมประกันชั้นหนึ่งให้อีกด้วยนะครับมาดูในส่วนของ รูปลักษณ์ภายนอกก่อนนะครับผมรถของเราก็สภาพสวยๆเดิมทั้งคันเลยนะครับ นะด้านข้างนะครับผมรถของเราเนี่ยไม่มีประวัติทำสีมานะฮะ ลูกค้าเห็นแล้วก็ประทับใจนะครับ เนี่ย รถปี 2018 นะฮะรถออกศูนย์ มาแค่ปีกว่านะฮะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเราก็สามารถไปส่งให้ได้เลยนะครับผม นะ รถภายในอะไรสวยหมดเลยนะครับ รถของเราสภาพสวยนะฮะอันนี้ก็ เม็ดอาร์คจากโรงงานนะครับผมนะเราเปิดให้ลูกค้าดูนะลูกค้าก็ประทับใจนะครับผม รถสวยมากนะครับ นะฮะ คันนี้จะเป็นตัว L ยกสูงนะครับผมปี 2018 นะฮะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ แม็กใหม่ยางใหม่เลยนะครับผม นะเดิมจากโรงงานเลยนะครับ และวันนี้ลูกค้าได้เลิกรับรถแล้วนะครับเราก็จะทำการส่งมอบนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศที่บ้านลูกค้านะครับผม นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังติดตามรับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ YouTube นะฮะ Facebook นะครับผม ผมเน็ตออโต้นะฮะพนักงานฝ่ายขายประจำร้านหจก. BA Car Service สาขาพะเยานะครับผม รถของเรามีมากกว่า50คันนะครับผมสภาพสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะรับประกันให้3ปีนะครับผมรับประกันหลังการขายเครื่องเกียร์กล่อง ECU ให้3ปีรถมีประวัติมาเราไม่ขายนะครับผมหรือภายใน3เดือนลูกค้าตรวจเช็คว่ารถมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำมา เราปิดบัญชีให้เต็มจำนวนนะครับผม นะฮะแล้วก็ลูกค้าจะได้ค่าเสียเวลาไปอีก 100,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมที่บรรยากาศบ้านลูกค้านะครับผม ตอนนี้เราก็ใกล้มาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านถ้ำนะฮะอำเภอดอกคำใต้นะครับ
Okay.
ก็ตอนนี้ก็จากจุดนี้ไปถึงบ้านลูกค้าก็ประมาณเกือบกิโลนะฮะก็จะผ่านถนนคอนกรีตนะครับผมเส้นผ่านทางหมู่บ้านนะครับผม นะฮะ แล้วก็จะมาพบกับทุ่งนานะครับผมทุ่งนานะฮะรอบเลยนะฮะ แล้วก็จะมีภูเขาด้านหลังโอ้โหวิวสวยมากเลยนะครับผมบ้านลูกค้านะฮะ อันนี้ก็เป็นบ้านถ้ำนะครับผม ระยะทางจาก บ้านลูกค้าไปถึงที่ เต็นท์รถนะครับผมก็ประมาณ30 กิโลนะครับ ถึงแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็ได้มาถึงที่บ้านลูกค้าแล้วนะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะได้ทำการถอยรถนะฮะเอาไปจอดไว้ในบ้านให้ลูกค้าเลยนะครับผม ตอนนี้รถก็ได้มาอยู่ที่บ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะตอนนี้ผมก็จะมาบอกขั้นตอนการดูแลรักษารถนะครับผมให้ลูกค้าได้เข้าใจอย่างชัดเจนนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับลูกค้าต่อไปนะครับผม คันนี้นะครับผมลูกค้าก็ ดูรถแล้วเห็นรถแล้วนะครับก็ประทับใจมากเลยนะครับผม คันนี้นะครับผมราคาขายอยู่ที่ 525,000 บาทนะครับนะฮะเห็นว่าพ่อเป็นลูกค้าเก่าเรานะครับผมก็ลดให้ทันที 20,000 บาทนะครับผม แล้วก็พ่อก็ใช้เงินดาวน์อยู่ที่ 40,000 บาทนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะเปิดให้ลูกค้าดูเลยนะครับผมว่ารถคันนี้นะครับสภาพเดิมๆเลยนะครับอันนี้รอยอาร์คจากโรงงานนะครับ ไม่มี ประวัติพลิกคว่ำมาก่อนแน่นอนนะครับผม นะฮะพ่อมาดูตรงนี้นะครับผมระบบเครื่องเสียงนะครับผมสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะฮะ เปิดตรงนี้ก่อนนะครับผมนะแล้วก็มากดที่ โฟนนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับมือถือได้เลยนะฮะโทรเข้าโทรออกรับสายได้เลยนะครับ ทางร้านบริการเป็นไงบ้างครับ <laughs> ร้านเราก็มีการรับประกันนะฮะเครื่องเกียร์กล่อง ECU นะครับผม3 ปีเลยนะครับ ระบบช่วงล่างเครื่องปรับอากาศแล้วก็แบตเตอรี่นะครับรับประกันให้อีก6 เดือนนะครับ ประทับใจนะครับเนาะเนาะ <laughs> ครับผมนั่นแหละ โอเคโอเค แม่ประทับใจอยู่เนาะครับเนาะครับผม ลองครับเราไปได้ของปอ เหมาะเนาะ <laughs> ครับผมโอเคครับผมขอบคุณนะครับปอสวัสดีครับ ตอนนี้ลูกค้าก็ได้ทำการนับเงินดาวน์ให้กับทางร้านนะครับผมจำนวน 40,000 บาทนะฮะตอนนี้เราก็มาขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมคือการถ่ายรูปรับมอบรถนะฮะ กดไลค์กันหน่อยนะครับผมโอเคครับ1 2 3
ป.3 ป.4โรงเรียนบ่เคยขาดขี้คร้านกะโทรไปตัวครูว่าค่อยปวดหัวมื้อนี้ขอลาป่วยเด้อคุณครูเด้อ
ดีเจจอม รีมิกซ์
หัวใจขึ้นม.2โรงเรียนก็สาวหลายอยากจีบก็อยากอายย้อนมีแต่คนทาว่าไอ้เงียวใส่บอนว่าไอ้นอนตื่นสายเบามาก็อยากอายว่าไอ้ใส่แพมเพิดจึงแม่นเพิ่นคัก คือบอรู้ตนข่อยแน่ อยากมีผู้สาวคือกันเนลามาหากันน้องลาอย่าหัวสาคำเพิ่น เศร้าเหี่ยวแล้วครับเศร้าเหี่ยวใส่บอลแล้วครับ เศร้าใส่แล้วครับเศร้าใส่แพมเพิร์ดแล้วครับเอาสันบอเอาสันบอมาเป็นแฟนกับไอ้ายบอเอาสันบอเอาสันบอมาเป็นแฟนกับไอ้ายบอ เป็นผู้บ่าวขึ้นไม่จีบสาวบ่ทันเป็นเลิกเรียนลานเล่นเป็นหมู่เด็กหน่อยโบลุ่นเดียวกันกับอ้ายมันมีหน่อยผู้เปรียวกับเด็กหน่อยป.3 ป.4โรงเรียนบ่เคยขาดขี้คร้าน